สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี เสียนนท์และ เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนทุกท่าน ผมสอโรจน์อุบลวันนี้ก็จะมาเล่า เกี่ยวกับซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เมื่อวานนี้ก็ได้พักผ่อน อยู่ที่บ้านของน้อง และวันนี้ น้องก็จะ เดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ วัดหนองเกลือ ตำบลหนองตาดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับ พี่น้องชาวอำเภอเมืองแถวเขตบริเวณใกล้เคียงบุรีรัมย์หรือ ใกล้อำเภอหนองอำเภอตำบลหนองตาดก็เรียนเชิญนะครับตอนเย็นนี้ ไปให้กำลังใจ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและชาวคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ และก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับ หนังภาพยนตร์คายอ้อก็ใกล้ถึงวันที่จะฉาย แล้วคือในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด ก็จะทำการฉายพร้อมกัน ทั่วประเทศ ทุกโรง ในวันที่ สิบเจ็ด กคหกแปด ก็ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี น้องหญิงและ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน ไปดูภาพยนตร์ไปให้การสนับสนุน ภาพยนตร์คายอ้อและ ก็บัตรภาพยนตร์คายอ้อ ใครต้องการ ที่จะซื้อก่อน ก็ ทักไปหาที่บอสโจนะครับเพราะว่าตอนนี้ บัตรตัวหนังภาพยนตร์คายอ้อที่จะชม ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด บอสโจก็ได้นำออกมาขายขายเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อย ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ดูได้ทุกโรง ก็ขอเรียนเชิญนะครับถ้าใครอยากซื้อก่อนก็ทักไปที่บอสโจนะครับสำหรับคลิปนี้สโรบนก็ฝากไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม